แกรมเนี่ยจะมาจากไอเดียของเดอะสารนะครับนั่นคือเส้นใยของการ สืบสานนะครับ ออกมาเป็นรูปแบบของสัญลักษณ์กีฬาชนิดต่างๆ
จะเป็นศิลปะการต่อสู้ 11 แขนงด้วยกันนะครับ คุณยมบอก เป็นการถ่ายทอดจิตวิญญาณร่วมของนักกีฬาทุกคน ก็คือความกล้าหาญวินัยความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้
ผ่านสปิริตของการต่อสู้นะครับ สังเกตว่า 11 ชนิดศิลปะป้องกันตัวนี่มีอะไรกันบ้างนะครับเทควันโดมวยไทยคาราเต้กาบัดดี้ยูโดคิกบ็อกซิ่งมวยปล้ำปัญจศีลัตมวยสากลวูซูและก็ยูยิตสู
ภายใต้ One Spirit นะครับ
สำหรับผู้ประพันธ์ดนตรีนะคะในการแสดงนี้คือคุณณัฐวรรณ ยอดสีทองนะคะที่มีความเชี่ยวชาญในการผสมผสานกลิ่นอายดนตรีไทยประยุกต์ เข้ากับ Electronic Dance Music ค่ะหรือว่า EDM นั่นเองค่ะเป็นผู้ประพันธ์ดนตรีนะคะ คุณณัฐวัฒน์นะคะ
สังเกตนะครับว่าใครคือเจ้าของเงานี้ พอจะดูออกไหมครับ
ดิฉันคิดว่า ทุกคนน่าจะพอเดาออกนะคะ
ที่โด่งดังระดับโลกครับ
ปิดท้ายด้วยกีฬามวยไทยนะครับ นึกถึงมวยไทยนึกถึงใคร
หนึ่งใน นักมวยไทยที่เผยแพร่มวยไทยไปทั่วโลกนะครับ ก็เป็น นักมวยไทยทุกคนนะครับ เผยแพร่ศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไปทั่วโลกแต่ว่านี่คือ หนึ่งใน ชาวต่างชาติที่รู้จักนักมวยไทย
ครับ เจ้าของเงายังไม่ออกนะฮะ ไม่ใช่สองท่านนี้นะครับ
นี่ค่ะมาแล้วนะคะ ร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆหรือว่าคุณบัวขาวบัญชาเมฆนั่นเองค่ะ
นักรบแห่งสยามนะครับใช้ชื่อ
เริ่มต้นจากพิธีไหว้ครูนะครับเป็นท่วงท่าอ่อนช้อยแสดง ให้เห็นทั้งความอ่อนช้อยและแข็งแกร่งของศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ
คือถ้าพูดถึงมวยไทยแล้ว ก็ต้องมีไหว้ครูไหว้ครูนี่ความหมายก็คือนอกจาก รำลึกถึง ผู้ให้กำเนิดผู้ให้ วิชามวยไทยแล้ว ถ้าเป็นยุคสมัยใหม่ก็เหมือนเป็นการอบอุ่นร่างกายด้วย นะครับก่อนที่จะ ทำการแข่งขันหรือต่อสู้
เป็นนักกีฬาที่รักษาสภาพร่างกายดีมากนะครับเขาเป็นแชมป์ K1 World Max เนี่ย 20 ปีที่แล้วนะครับคือปี 2004 และ 2006 ปัจจุบัน ผ่านมา 20 กว่าปีแล้วนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในสังเวียนแล้วแต่ก็ยังมีค่ายมวยนะครับแล้วก็อยู่กับวงการ มวยไทย เป็นเหมือนกับทูตวัฒนธรรมของมวยไทย
คุณบัวขาวเริ่มต้นจากพิธีไหว้ครูนะคะด้วยท่าทางอันอ่อนช้อยแต่แข็งแกร่งอันเลื่องชื่อก่อนถ่ายทอดท่วงท่ามวยไทยอันทรงพลังสื่อถึงความชำนาญความเคารพและหัวใจของนักสู้ที่แท้จริงค่ะ
นี่คือเสียงกีตาร์ของคุณมีนไทยทศมิตรนะครับ วงร็อกแนวหน้าของเมืองไทย
คุณมีนหรือคุณ วรรณสิทธิ์ สุขโหตุนะครับ
เป็นการลีดกีตาร์ประสานกับเลเซอร์แอนิเมชัน